ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องบ้านโรงนา เรื่องชวนขนลุกของบ้านหลังหนึ่ง บ้านโรงนาที่ตั้งอยู่ในแถบของชนบทประเทศนิวซีแลนด์ ความน่ากลัว ความลี้ลับ ความซับซ้อน บวกกับบรรยากาศต่างๆ ชวนให้จินตนาการออกว่า เหตุการณ์ที่ต้องเผชิญ มีความน่ากลัว ชวนขนหัวลุกเพียงใด แถมเรื่องราวในเรื่องซ่อนเงื่อนบางอย่างไว้ ผีคือวิญญาณ หรือจิตวิญญาณของคนที่เสียชีวิตที่ยังผูกพัน วนเวียนกับเรื่องราวตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ การปรากฏตัวของผีมีตั้งแต่การแสดงตัวตนแบบมองไม่เห็น หรือมาในแบบโปร่งแสง ไปจนถึงการเห็นภาพสมจริงดุจมีชีวิต โพลเตอร์ไกสท์เป็นพลังจิตที่มีพลังงานเชิงลบที่แสดงออกด้วยการเคลื่อนย้ายข้าวของ และบางครั้งพลังงานของโพลเตอร์ไกสท์สามารถเลียนแบบเสียงมนุษย์ อีกทั้งยังสามารถหยิกกัดหรือทำร้ายมนุษย์ได้อีกด้วย ทีมงานขอนำเสนอเรื่องจริงของครอบครัวหนึ่งที่ต้องเผชิญกับโพลเตอร์ไกสท์อยู่จนไม่เป็นสุข จากเหตุการณ์นี้สามารถบันทึกโพลเตอร์ไกสท์ได้ทั้งภาพ เสียง คลิปวิดีโอ จนกลายเป็นที่เลื่องลือ และถูกทำเป็นภาพยนตร์ในเรื่อง The Conjuring ทั้งเรื่องราวทั้งหมดสร้างมาจากเรื่องจริง ย้อนกลับไปเมื่อปีคริสต์ศักราช 1977 ณ ย่านชนบท เมืองเอนฟิลด์ ประเทศอังกฤษ ครอบครัวของฮอดสันได้เข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ครอบครัวประกอบไปด้วย คุณแม่เพกกี้ฮอดสันที่ต้องเลี้ยงดูลูกๆทั้ง 4 คน ได้แก่ มาร์กาเร็ต อายุ 13 ปี เจเน็ต อายุ 11 ขวบ จอนนี่ อายุ 10 ขวบ และบินลี่ อายุ 7 ขวบ ด้วยวัยที่คึกคะนอง เจเน็ตและมาร์กาเร็ตแอบเอากระดานผีถ้วยแก้วมาเล่นในบ้าน โดยที่เพกกี้ผู้เป็นแม่ไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ เจเน็ตและจอนนี่ถูกเขย่าเตียง มีเสียงเคาะ ลิ้นชักที่เลื่อนออกได้เอง หรือมีเสียงกรีดร้องภายในห้องนอน ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่ เพกกี้และลูกๆหวาดกลัวอย่างมาก จนในที่สุดก็ตัดสินใจเรียกตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาสำรวจภายในบ้าน พบว่าข้าวของภายในบ้านเคลื่อนย้ายได้เอง แต่ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าอะไรที่ทำให้ข้าวของเคลื่อนที่ เพกกี้ทั้งเหนื่อยและเริ่มหมดหวัง เธอจึงตัดสินใจ เรียกสมาคมเพื่อการวิจัยเรื่องจิตวิญญาณเหนือธรรมชาติ นักวิจัยได้เข้ามาสำรวจและเห็นพลังงานโปรเตอร์ไกด์เห็นการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆเป็นครั้งแรก การตรวจสอบตลอดระยะเวลา 14 เดือนของทีมวิจัย พวกเขาได้เดินทางมาที่บ้านหลังนี้กว่า 120 ครั้ง มีความเชื่อและสรุปได้ว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง เจเน็ตเริ่มมีอาการแปลกๆ โดยมีการบันทึกภาพไว้ เจเน็ตเคยถูกเหวี่ยงจนตัวลอยขึ้นไปบนอากาศ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เรื่องราวความน่าสะพรึงกลัวนี้ถูกเล่าลือจนโด่งดัง ถึงกับมีรายการทีวี ขอเข้ามาท้าพิสูจน์ถึงบ้าน และระหว่างการสัมภาษณ์เจเน็ตอยู่นั้น อยู่ๆ เสียงของเธอก็กลายเป็นเสียงของชายแก่ พร้อมกับไล่กองถ่ายรายการให้ออกไปจากบ้าน และอ้างว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของเขา หลังจากนั้นเริ่มมีอาการแนะนำตัวว่าเขาชื่อบิล เป็นชายตาบอด เกิดอาการตกเลือด แล้วก็หลับไปจนเสียชีวิตบนเก้าอี้ เรื่องราวนี้มีพยาน ทั้งผู้สังเกตการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจที่น่าเชื่อถือ ภายในบ้านเองก็พบเรื่องราวประหลาดนี้เช่นเดียวกัน ในที่สุดนักปีศาจวิทยาสองสามีภรรยา เอ็ดและลอเรน วอร์เรน ได้เดินทางมาที่บ้านหลังนี้ เพื่อจัดการกับโปรเตอร์ไกด์แต่เพกกี้ผู้เป็นแม่ยังคงได้ยินเสียงดังขึ้นเป็นระยะระยะ และยังรู้สึกตลอดว่าโดนจ้องมองอยู่ ต่อมาในปีคริสต์ศักราช 1978 ได้มีนักบวชเดินทางเข้ามาที่บ้านหลังนี้ทำให้เหตุการณ์ได้เงียบสงบลงไป ครอบครัวนี้ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อ จอนนี่น้องชายคนกลางได้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งตอนอายุ 14 ส่วนเจเน็ตได้แยกย้ายไปมีครอบครัว เพกกี้ผู้เป็นแม่ได้เสียชีวิตบนเก้าอี้ตัวเดียวกันกับชายโพลเตอร์ไกด์ที่เสียชีวิตในบ้านหลังนั้นอีกด้วย เป็นเรื่องจริงจากคดีสุดหลอน Enfield Poltergeist ของครอบครัวฮอดสันที่ถูกทำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ The Conjuring เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่มีทั้งภาพนิ่ง คลิปบันทึกเสียงเป็นหลักฐาน แม้แต่รายการโทรทัศน์ก็ได้ไปสัมภาษณ์ครอบครัวนี้ เป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจให้คนทั้งโลก มาทางวิทยาศาสตร์กันบ้าง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโพลเตอร์ไกด์เป็นการกระทำที่เกิดจากมนุษย์เอง โดยเกิดจากความกดดัน โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัว หรืออีกความเป็นที่นักวิชาการได้วิเคราะห์ไว้ โพลเตอร์ไกด์เป็นการปรากฏตัวของพลาสมา คือไฟฟ้าสถิตที่ไหลวนอยู่ในอากาศจนเกิดเป็นพลังงานนั่นเอง